สวัสดีครับก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับอยู่กันในเกม Pokemon Steam นะฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยนะครับก็มีการอัปเดตในส่วนของ patch แล้วก็มีกิจกรรมตู้กาชาเข้าใหม่นะครับทั้งตู้กาชา Red War นะฮะตู้กาชา Bid War ตู้การันตีนะ Red War ตู้ Bid War คือเป็นตู้ที่เราต้องชิงอันดับแล้วก็ใช้จ่ายเพชรจัดอันดับกันเพื่อได้ของรางวัลกลับมา ซึ่งมันก็เหมือนการประมูลนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ตามเกม Pokemon Steam นะครับรับชมคลิปของเกมที่ผ่านส่วนของ playlist ได้เลยนะฮะใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับสำหรับท่านใดนะครับอยากรับชมข่าวสารนะครับรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเกมนี้ก็เข้าไปดูในเพจ Pokemon Steam ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตู้กาชาการันตีเทพกันก่อน ซึ่ง หรือเราเรียกว่า Red War แล้วกันนะฮะนี่ครับก็ตู้กาชาเปลี่ยนใหม่นะครับก็จะมีน้องแชมินนะฮะเข้ามากับน้องเดียก้านะครับ จัดไปนะครับแชมินรู้สึกมันจะเป็นสาย sup เนาะ เดียก้าเนี่ยผมจำไม่ได้นะว่าเป็นสายอะไร น่าจะเป็นกึ่งกึ่ง DPS หรือเปล่าโอเคก็สำหรับ2ตัวนี้นะครับ ถ้าให้ผมจัด tier นะครับมันอยู่ tier กลางๆเลยถ้าให้เทียบ A B C D E ผมให้มันอยู่ประมาณ C เลยกลางๆเลยนะ มันไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นสักเท่าไหร่นะ อันนี้ในความคิดส่วนตัวนะเดี๋ยวสักสัปดาห์หน้านะกันเดี๋ยวผมทำ tier list ให้ดูนะครับเป็น tier list ของ Plern Zone นะที่ลองทดลองเล่นมาแล้วก็ตัวไหนเก่งบ้างไม่เก่งบ้างนะครับเดี๋ยวเราลองดูกัน tier list ของผมนะ <laughs> ว่าจะถูกใจใครหรือเปล่านะฮะโอเคนะครับก็ 20,000 เพชรนะครับให้เตรียมเพชรไว้ 20,000 เพชรนะครับการันตี1ตัวนะฮะจะให้เลือกได้นะครับประมาณ8รอบเนาะ อันนี้ก็จะเหมือนกับเซิร์ฟ global นะฮะ ก็เลือกเอาละกันนะครับ พอเราครบการันตีมันจะมีให้เราเลือกซ้ายขวาแล้วก็เลือกเอานะครับตรงนี้ก็ 20,000 เพชรโอ้เพชรนี่ไม่ต้องห่วงหรอกเรามีกันเยอะอยู่แล้วนะครับคนบางคนมีเป็น 500,000 ล้านหนึ่งก็มีเกมนี้แจกเยอะครับผมโอเค ก็กิจกรรมถัดไปนะครับกิจกรรมใหม่นั่นก็คือนี่ครับตู้ Bid War อ้าวตู้ Bid War เป็นพาวเกียร์เหรอ สำหรับพาวเกียร์เดี๋ยวผมอธิบายก่อนละกันวิธีเล่น นะครับLegendary นะครับก็คือเป็นตู้ Bid War นะครับก็คือเป็นการแข่ง จัดอันดับใช้เพชรนะครับแล้วก็จัดอันดับคะแนน ได้จากการใช้เพชรนะครับ ซึ่งนะครับการกด10ครั้งเนี่ยนะครับจะใช้เพชร680เพชรนะครับคุณจะได้100คะแนนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ลองคูณไปดิ ว่าอันดับ1เนี่ยนะครับเขาใช้ไปแล้ว 40,000 เนี่ยเขากดเพชรไปเท่าไหร่นะครับ เอาง่ายๆนะครับเอาง่ายๆ เดี๋ยวอธิบายกันไปง่ายๆนะ ก็ 680 เพชรคือ 100 คะแนนใช่ไหมครับ 6,800 เพชรคือ 1,000 คะแนน 68,000 นะครับคือ 10,000 คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับ 1 ที่เขาได้ 40,000 กว่าเนี่ยเขากดเพชรไปประมาณ 28,000 นะฮะเอ้ยเขากดเพชรไปประมาณ 280,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่าเพชร 280,000 กับการที่เราจะได้รับพาวเกียร์เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะฮะ แต่ผมเหมือนวันนั้นเมื่อกี้ผมเห็นมันจะมีบั๊กอยู่หน้าเพจนะครับ เพราะว่าเนี่ยอันดับรางวัลมันเป็นซูเปอร์ไซย่าบูดิ คือผมไม่รู้ว่าตัวละครอ่ะมันได้เป็นซูเปอร์ไซย่าจริงหรือเปล่านะฮะ หรือจะเป็นพาวเกียร์เพราะว่ารูปภาพเนี่ยมันขึ้นเป็นพาวเกียร์นะฮะ แต่ว่าของรางวัลเนี่ยมันเป็นซูเปอร์ไซย่านะครับร่างบูก็คือมันจะเป็นตัวเมกาครับที่ผมรีวิวไปนะครับ ตัวนี้จะเก่งมากนะครับพลัง 999 เลยนะฮะ ก็เดี๋ยว รับแจ้งจากเพจทีนี้แล้วกันว่ามันจะเป็นพาวเกียร์หรือมันจะเป็น Son Goku ที่เป็นร่างผมสีฟ้านะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นพาวเกียร์นะผมจะบอกกันเลยว่าไม่คุ้มนะฮะกับการที่คุณกดไปแล้วเนี่ย 280,000 เพชรเนี่ยนะครับเพื่อคุณจะเอาอันดับ 1 2 3 เพราะว่ารางวัลเนี่ยนะครับอ่ะถ้ามันเป็นพาวเกียร์จริงนะครับ ปกติแล้วเนี่ยมันจะได้ตัว Pokemon 1ตัวถูกไหมครับแล้วก็ได้เศษอีก 240 ซึ่งมันจะแปลง Pokemon ได้เป็น 3 ตัวนะครับแต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องมีแต้มถึง 20,000 แต้มเลยนะครับ20,000 แต้มเลยนะถึงจะได้ของรางวัลนะอันดับ2เนี่ยนะครับ มีแต้ม 15,000 นะ ได้ 1 ตัวกับเศษ 160 อันดับ3เนี่ย 10,000 แต้มนะครับ มี Pokemon ได้ Pokemon 1 ตัวแล้วก็เศษ 80 นะฮะ แล้วก็อันดับ 4 ถึงอันดับ 6 เนี่ยนะครับจะเป็น ตัว Pokemon 1 ตัวนะครับจะเป็นพาวเกียหรือ Son Goku ไม่รู้นะอันนี้เดี๋ยวต้อง ดูเพจหน้าเพจอีกทีหนึ่ง นะครับ ส่วนอันดับ 7 ถึง 10 เนี่ยจะต้องมี 6,000 คะแนนนะครับเขาจะแจกเป็น Legendary 588 กับเศษที่ไว้ทำ ดาวลุงเนาะ588 แล้วก็ ตัว Common Shard สีเหลืองที่เอาไปแปลงเป็น Legendary อีกทีหนึ่งอีก 588 นะครับส่วน 11 ถึง 20 เนี่ยจะต้องมี 2,000 คะแนนนะครับ ก็คือจะแจก 388 อย่างละ 3 อันนะครับแล้วก็ 21 ถึง 30 จะต้องมี 1,000 คะแนนนะครับจะได้เศษอย่างละ 188 นะฮะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับอย่างอันดับ 1เอาอย่างเช่นอันดับ 4 แล้วกันอันดับ 4 มี 30,000 คะแนนก็ได้อยู่แล้วนะครับ คือทุกคนอ่ะคะแนนเยอะกันหมดเลยนะครับเหมือนเป็นการแข่งขันกันเลยนะ เอาง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าสมมติคุณอยู่อันดับ 4 นะครับแล้วคะแนนคุณไม่ถึง 8,000 คุณก็จะไม่ได้ของคุณจะไม่ได้ของอันดับ 7 แทนอะไรประมาณนี้เนาะหรือคุณอยู่อันดับ 1 แต่คะแนนคุณไม่ถึง 20,000 คุณก็ได้ของอันดับ 2 แต่นี่คือมันคะแนนมันเกินทุกคนอะนะครับเพราะว่าเขาแข่งกันใช้เพชรนะ ในการกดเพชรเนี่ยมันก็จะมีได้รับของนะครับพวกนี้ด้วยนะครับตามนี้เลย โอเคเนาะตามนี้นะครับแล้วก็ในกล่องต่างๆของมันเนี่ยนะครับจะแจก Pokemon Love Pass ด้วยนะฮะ ก็ Love Pass เนี่ยสะสม 50 เศษก็ได้ Love Pass ไปนะครับเนี่ยจะได้เศษ Love Pass ไปเรื่อยๆทุกๆคะแนนที่มันเขียนมาครับ600คะแนน 1,200 เนี่ย 1,800 ได้เศษ Love Pass ไปเอา Love Pass ไปเล่น Love Pass เป็น Pokemon น้ำ S นะครับระดับ S เนาะตรงนี้ เมื่อสักครู่นะครับผมนะครับ ทักไปทางผู้พัฒนาเกมนะครับเขาตอบมาว่านะฮะ ตัวละครนะครับจะได้เป็น Son Goku นะ เป็นซูเปอร์ไซย่าบลูนะฮะไอที่พลังมัน999อ่ะแสดงว่าตัวละครเนี่ยนะครับคุ้มนะครับถ้าเกิดว่าเป็น Son Goku แล้วคุณแลกกันเนี่ยคุ้มนะเพราะแม่งโคตรเก่งเลยพลังแม่งโคตรเยอะเลย ไอ Son Goku ธาตุน้ำตัวนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนมันจะเป็นธาตุต่อสู้นะครับผมเคยรีวิวไปแล้วพลังมันโจมตีค่อนข้างแรงมากนะตัวนี้ ก็โอเครูปภาพนะครับน่าจะบั๊กนะครับไม่น่าใช่พาวเกียร์นะครับมันจะเป็น Son Goku นะเห็นเขาบอกกันมานะก็ถ้าเป็น Son Goku จริงก็ถือว่า Bid War คุ้มนะฮะกับการที่กดไปแค่ 270,000 นะ 270,000 ก็ถือว่าคุ้มอยู่แต่ผมบอกกันเลยว่า มันไม่จบแค่นี้แน่นอนนะครับมันจะมีการไหลไปเรื่อยๆเพราะว่ามันเป็น Bid War นั่นเองนะครับ กิจกรรมถัดไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรมแปลงชิ้นส่วนนะฮะนี่แปลงชิ้นส่วนก็คือให้เราเลือกเศษชิ้นส่วน Pokemon S สมมติผมเลือกเลิฟพลัสไป นี่ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมเอามิวไปนะครับตัวนี้ก็เหมือนเอามิวไปแลกนะครับ3มิวนะฮะได้1เลิฟพลัสนะครับก็จริงๆเราคูณได้นะจำนวน เห็นไหมครับเราบวกคูณไปได้นะครับถ้าเราได้กี่ตัวสมมติเราผมอยากได้ เลิฟพลัส10ตัวนะครับไอ้10เศษผมก็จะใช้10คูณ3เป็นมิว30ก็แปลงไปเพชรอีก50นะฮะปึ้งก็จะได้เศษ Pokemon มา แต่ว่ามันทำได้แค่ Pokemon ระดับ S นะฮะตรงนี้ อันนี้เหมือนกันไหมน่าจะเหมือนกันแหละนะครับ อ๋อแต่ Pokemon ข้างในมันต่างกันก็คือมี2ตู้ตู้แปลงแหละนะฮะ แล้วก็มียิมพาร์ทนะครับสำหรับใครที่เล่นกิจกรรม ท้าทายยิมนะก็สะสมพาร์ทแล้วก็มารับแต้มตัวนี้ได้ซึ่งแต้มนี้เอาไว้ใช้อัปเกรดนะครับผม แล้วก็จะมีเครื่องย่อยอุปกรณ์นะครับสำหรับตัวนี้ก็คือให้เราอุปกรณ์สีม่วงเนี่ยมาย่อยเป็น cubic ซึ่งเอา cubic ไปแลกของในร้านค้าได้นะครับตรงนี้ สำหรับกิจคูณ2ในด่านผจญภัยนะครับก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิมนะตรงนี้ก็อย่าลืมมาเล่นกันอ่ะมีกิจกรรมเยอะมากครับวันนี้แล้วก็จะมีส่วนบอสโลกฟูดินนะฮะบอสโลกเข้ามาใหม่นะครับวันนี้จะรีวิวกิจกรรมรวมๆกันมีเป็น10อย่างอ่ะวันนี้เยอะมากนะฮะ อันนี้ก็มาตีเล่นกันได้ส่วน Dodgeball นี่ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมมาเล่นกันนะผมก็ยังไม่ได้เล่นเลย Snowball Dodge นะฮะ แล้วก็แพ็กตรงนี้เป็นแพ็กเลือกได้นะครับก็ดูเอาต่อมาเป็นกิจนะครับ Lucky Flip นะครับเปิดการ์ดนำโชคนะฮะก็จะให้เราทำการเปิดการ์ดฟรีก่อนวันละ2อันนะครับซึ่งของรางวัลเนี่ยจะได้เป็นพวก Pokemon นะครับแล้วก็ของต่างๆนะครับถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยของรางวัลก็จะเป็นพวก Pokemon S ธรรมดานะฮะ สำหรับแจ็คพอตรอบแรกจะเป็นกุญแจ10อันแล้วก็เปิดไปก่อนผมเปิดฟรีได้2อันใช่ไหม กดไป2อัน พอเราหมดเสร็จปุ๊บเราอยากจะเปิดต่อทำยังไงครับทำ quest ด้านขวามือครับเนี่ยทำ Treasure Port 5 ครั้งนะครับเราก็กดไป Treasure Port 5 ครั้ง เนี่ยไล่ทำไปอันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเนี่ยแล้วคุณจะได้สิทธิ์ในการกด1ครั้งก็กดไป ถ้าคุณอยากจะทำอีกนะครับคุณก็มาทำลงในลง dungeon 30 ครั้งเล่น arena 5 ครั้งซื้อตาเมน่า2ครั้งประมาณนี้นะครับผมใครจะเติมเพชรเติมใช้เพชรก็ว่าไปก็ได้สิทธิ์ในการเปิดการ์ดเพิ่มนะอันนี้อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ ต่อมานะครับ ก็ มีกิจกรรม coin rebate นะครับอันนี้จะเป็น กิจกรรมที่เราเคยเล่นเนาะอันนี้น่าจะเป็นค้างเนาะระยะเวลาที่ได้รับโอเคนี่เล่นจบแล้วนะครับ Coin Rebate ก็คือเป็นกิจกรรมสะสมใช้ทองนั่นเอง อันนี้จะเป็นกิจกรรมสะสมใช้เพชรนะครับอันนี้จบไปละ ต่อมานะครับก็ login 7 วันเป็นกิจกรรมเดิมเนาะ วงล้อนะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้จะเป็น อ๋อกิจกรรมมาใหม่นะครับตรงนี้ นอกจากกิจกรรม Carnival แล้วเนี่ย Carnival ยังเล่นต่อได้นะครับจนถึง28วันแรกนะครับซึ่งผมแนะนำให้ทำให้หมดนะแล้วคุณจะได้ของมหาศาลเลยนะผมบอกกันเลยนะครับแต่ว่ากิจกรรมอีกอันนึงเนี่ยจะเหมือน Carnival นะครับแต่เป็น Christmas and Happy New Year Carnival นะครับผมกิจกรรมมีให้เล่นทั้งหมด5วันนะครับก็มีอะไรบ้างครับลงเล่น dungeon นะครับทั้งแบบปกติแบบยากนะครับตามจำนวนครั้งที่ตัวเกมมันบอกเลยนะครับสตาร์ทที่50ครั้งจนถึง600ครั้งนะ900ครั้งนะครับของรางวัลก็จะเป็นพวกเพชรแล้วก็กระดิ่งตรงนี้นะครับเป็นกระดิ่งโคมไฟเหรอเป็นโคมไฟนะครับซึ่งโคมไฟเนี่ยสามารถเอามาใช้แลกของได้นะครับ วันที่2ก็เหมือนกันนะครับหลักๆนะครับก็จะมีพวกของไอเทมต่างๆจะเหมือนกับCarnival ที่เราทำไปแหละแต่ว่ามันจะมีตัวโคมไฟนะครับเป็นอุปกรณ์พิเศษมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูว่า เราจะได้โคมไฟเอาไปทำอะไรบ้างผมจะลง dungeon 50 ครั้งนะครับ แบบ กวาดล้างไปเลยแล้วกัน เอ้าเดี๋ยวก่อนนะ กด50 ครั้งก่อนจัดไป ผมให้ดูคร่าวๆเฉยๆรับไปปุ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ออกมานะฮะแล้วเราก็เข้ามาที่กิจกรรมของเรานะฮะแล้วเราก็มารับของรางวัลผมก็ได้โคมไฟมา1อันซึ่งโคมไฟเนี่ยคิดว่าน่าจะอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็มาดูในกระเป๋าของเรานะฮะ นี่ไงโคมไฟ นี่ครับเราก็มากดเปิดใช้งานนะฮะ นี่จะได้รับเศษ Legendary นะคิดว่าเศษ กับของที่เราเปิดได้จากโคมไฟเนี่ยมันจะมีการสุ่มนะครับแต่ก็เป็นของหายากอะแหละนะฮะ หลักๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับกิจกรรมอื่นๆก็ dungeon ไม่น่ามีนะ มี dungeon ตัวนี้บวก1อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็มีพวกกิจคูณ2ต่างๆหลักๆนะครับกิจกรรมวันนี้นะครับที่น่าสนใจแล้วก็มีตู้กาชาใหม่นะครับ Bid War เนี่ยนะจะเป็น Bid War ของ Son Goku นะครับนี่ผมรับแจ้งจากแอดมินมาแล้วเป็น Son Goku นะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะฮะแล้วก็มี แลกชิ้นส่วนนะครับ มีกิจคริสต์มาส New Year นะครับ แล้วก็มี Lucky Flip นะฮะที่น่าสนใจนะครับมีบอสโลกใหม่นะครับตรงนี้นะครับผม แล้วก็ประมาณนี้แหละนะครับหมดแล้วนะฮะโอเคก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again.